กระถางต้นไม้ใหญ่ยักษ์ ธุรกิจที่ไม่ธรรมดานำพารายได้มาเลี้ยงครอบครัว จนกลายเป็นการทำงานที่ไม่เหมือนใคร
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังเลยครับเสนอหรือมาแนะนำให้เราปั้นทำกระถางให้เนี่ย เราทำได้นะ
กับกระถางศิริวรรณในฟังรู้ดูว้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์และนี่คือรายการฟังรู้ดูว้าวนะครับอาจจะเอ๊ะวันนี้มาเปิดแปลกๆนั่งยองๆอยู่ในอะไรผมกำลังอยู่ในกระถางขนาดใหญ่ครับผมนี่ฮะกระถางขนาดเข้ามายืนได้เลยใหญ่และแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับรับน้ำหนักได้ทั้งต้นไม้ขนาดใหญ่และก็ตัวผมด้วยแล้วมีหลายใบเหลือเกินครับวันนี้อยู่ที่ร้านสิริวรรณนะฮะร้านนี้เป็นร้านที่ทำกระถางมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงจะว้าวแค่ไหนคุยกับช่างเจ้าของสถานที่นี้เลยดีกว่าช่างแหลมครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ ขออนุญาตถือวิสาสะเข้ามายืน
ได้เลยครับได้
โหแล้วมันแข็งแรงจริงทำจากอะไรเนี่ยช่าง
อ่าเป็นคอนกรีตนะฮะเป็นคอนกรีตผสมเหล็ก
โหเหมือนที่แบบเราทำโครงสร้างถนนถนนอะไรแถวนี้เลยนะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องครับ
ยี่สิบ ปีแล้วกับประสบการณ์
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเจาะลึกแล้วพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำกระถาง
ได้ยินดีครับ
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปยืนคุยดีกว่านะฮะ
อ่าเชิญเลยครับ
ขออนุญาตนะฮะ
กระถางใหญ่จริงๆค่ะคุณผู้ชม ขนาดพี่ตูนของเราเขาไปยืนไปนั่งได้สบายๆ ปกติตามร้านขายต้นไม้ทั่วๆไป ก็จะมีกระถางทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่อยู่ แต่แต่แต่ไม่ใหญ่เท่าของช่างแหลมหรือพี่แหลมของเรานั่นเองค่ะ พี่แหลมจะทำขนาดใหญ่แบบนี้ไปทำไม เราไปฟังพร้อมๆกันกับพี่ตูนค่ะ
ทีนี้เนี่ยบอกคุณผู้ชมไปว่าชื่อคือสิริวรรณแต่ช่างแหลมไม่น่าชื่อจริงชื่อสิริวรรณใช่ไหม
ครับผม
เป็นชื่อใครยังไงครับ
เป็นลูกสาวคนเล็กครับเป็นชื่อของลูกสาวคนเล็ก
อะไรเอามาตั้งเพื่อแบบเป็นเกียรติแก่ลูกสาว
อ่าเป็นอ่าเป็นชื่อร้านเป็นอะไรว่ากันไป
เอาแล้วก่อนมีลูกสาวเมื่อก่อนชื่ออะไรอะร้านเพราะ ตั้งมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อก็จริงๆแล้วนะฮะกระถางเราเนี่ยทำขึ้นมาพร้อมกับ คนที่ศิริวรรณเนี่ย
อ๋อร้าน
พอพอดีกันนะฮะใกล้ๆกัน
แปลว่าลูกสาวปีนี้อายุประมาณยี่สิบ
อ่าใช่
เกิดมาปุ๊บก็มีธุรกิจนี้เลย
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ
โอ้งั้นย้อนกลับไปให้ฟังหน่อยครับช่างแหลมก่อนหน้าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยเราเริ่มต้นสนใจเรื่องของกระถางต้นไม้ได้ยังไงครับ
อ่าเริ่มแรกนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ ชอบต้นไม้ชอบธรรมชาติชอบต้นไม้ก็ได้จัดการไปหาต้นไม้มาเลี้ยงนะครับเหมือนคล้ายๆเงี้ยเนี่ยเราได้ต้นไม้มาเลี้ยงแล้วก็
ครับ อ่า
ปัจจัยสำคัญก็คือกระถางอ่าเริ่มเริ่มต้องการกระถางอยากมีกระถางใส่ต้นไม้มี อ่าสองต้นสามต้นก็มีเป็นสิบทีนี้ว่ากระถางนี่มันก็ต้องใช้อยู่อยู่เรื่อยๆนะฮะก็เลย
เพราะมันโตมันต้องเปลี่ยนเติมดินเปลี่ยนกระถาง
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ได้ได้คิดทำกระถางขึ้นมานะฮะเออพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงคือปกตินะช่างคนเวลาจะเปลี่ยนกระถางเต็มที่เขาก็แบบไปหาซื้อกระถางใหม่ใหญ่ขึ้นสวยขึ้นแต่ผมไม่เคยได้ยินใครบอกว่าเปลี่ยนต้นไม้แล้วอยากทำกระถางเลยนะ
ใช่ อ่า อ่าด้วย
มันไม่ถูกใจเหรอฮะ
คืออย่างนี้ครับคือเรามีพื้นฐานความเป็นช่างอยู่นะฮะเป็นช่างเราเป็นช่างอยู่
อ๋อ เป็นช่างอะไรยังไงมาครับช่างแหลมครับ
อ่าไป เรียนช่างยนต์มานะครับอ่าช่างช่างยนต์ขนาดเล็กแล้วก็เราได้มีประสบการณ์ตรงนั้นนะครับได้มาทำแล้วก็ได้ไปทำเป็นทำเป็นงานเหล็กทำงานเหล็กทำเป็นแม่พิมพ์อยู่บริษัทหนึ่งซึ่งเขาสามารถผลิตเครื่องจักรนะฮะเราก็เป็นลูกน้องเขาตรงนั้นได้มาเป็นประสบการณ์
อืม อ๋อ แปลว่าจากความรู้จากประสบการณ์เลยมาทำกระถางหล่อเองปั้นเอง
ครับ
เพื่อปลูกต้นไม้ของตัวเองก่อน
ใช่ครับ
ตอนนั้นปลูกต้นอะไรครับ
อ่าแรกๆนี่คือต้นชวนชมครับเป็นชวนชม
อ๋อชวนชมก็ยังมีอยู่ด้วยตอนนี้
มีใช่ใช่ฮะมี ชวนชมนะฮะปลูกชวนชมอยู่หลังจากนั้นก็ มาบอนไซก็คือมันเป็นทิศทางเดียวกันนะฮะ
ไม้กระถาง
ไม้กระถางทั่วไป
ทำธุรกิจด้านนี้มาร่วม ยี่สิบ ปี แน่นอนค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นผู้รู้จริงในวงการกระถาง เราจะเห็นว่าที่ร้านเนี่ยมีกระถางเยอะมาก เลยแอบสงสัยค่ะ ว่าที่ร้านมีกระถางกี่แบบ กี่ลาย และแยกขนาดกันยังไงคะ
ถ้าพูดถึงกระถางของช่างแหลมเนี่ยตอนนี้แบ่งใหญ่ๆมีกี่แบบและราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างครับ
อืม ใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นสมมติว่าตัวนี้นะครับ
อืมที่ผมยืนเนี่ย
อ่าตัวนี้ก็ใหญ่ อันนี้เมตรยี่สิบนะครับมันก็จะมีเมตรห้าสิบเล็กกว่านี้ก็จะมีประมาณสี่สิบ นี่คือกระถางหนึ่งเทนนะฮะเทนนี้ก็แปดเหลี่ยมทรงลึกก็จะเป็น
เทรนนี่คืออะไรฮะ
เทนก็คือเป็นชุดอ่ะอ่ะเป็นชุดชุดเนี้ยกระถางชุดนี้ก็จะมีตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็ทรงนี้เหมือนกันเป็นกระถางวงลี นะครับมันก็จะมีเล็กจิ๋วๆจนถึงใหญ่โต
เพราะฉะนั้นแบบเดียวกันต่างที่ขนาด
ใช่ใช่ใช่
มีกี่แบบตอนนี้ฮะเหลี่ยมรีสองแบบแล้ว
หลักๆที่ เขาเล่นหรือเขาใช้กันอยู่นี่กระถางก็จะมีอยู่ประมาณสัก สี่ห้า แบบนะรูปแบบ
สี่ห้าแบบ
อ่าสี่ห้ารูปแบบก็คือหนึ่งละเป็นวงกลมนะครับเป็นมีวงกลมอ่ามีวงรี
นี่แบบนี้
อ่าแบบนี้แล้วก็มีแปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยมนี้ก็จะแยกออกไปเป็นแปดเหลี่ยมลึกเอาไว้ใส่ไม้ทรงอีกทรงหนึ่งแต่มันก็มีแปดเหลี่ยมอีกแปดเหลี่ยมหนึ่งก็คือเป็นทรงตื้น
อันนี้คือแปดเหลี่ยมลึก
อ่าใช่
อันนี้คือแปดเหลี่ยมตื้น
ครับ
เลี้ยงไม้ต่างกันยังไงครับช่าง
อ่า อ่าคือถ้าเป็นประเภทบอนไซหรือชวนชมเนี่ยเขาจะไม่ต้องการกระถางลึกมาก
เพราะอะไรฮะ
เพราะหนึ่ง ความแมทความเหมาะสมของต้นไม้เนี่ยมันต้องดูกระถางความลึกความตื้นนะฮะถ้าเป็นบอนไซเนี่ยจะตื้นๆแบนๆ
อ่า
ใส่แล้วมันจะขับมาให้ไม้ดูสวยดูสง่าใช่ดูสมสมส่วนนะ
ดูกว้าง แล้วแล้วลึกนี่ใช้กับไม้แบบไหนครับ
ลึกเนี่ยผมว่าไม้ตัวนี้มันเป็นกระถางลึกเอาไว้ใส่ไม้ช่อไม้ช่อก็หมายถึงไม้ที่ เป็นลำต้นขึ้นมา
สูงสูง
สูงสูงแล้วก็มีก้อนมีช่อมีอะไรเป็นชั้นๆกันไปสูงสูง
เพราะฉะนั้นต้องรู้จักชนิดของต้นไม้ก่อน
ใช่ใช่
จะเลือกกระถางให้เหมาะได้
ถูกครับอืมสมมติว่าไม้ต้นนี้เข้าไปใส่ตะโกตะโกดัดเห็นไหมตะโกที่มันมีช่อหรือต้นคอย
ครับ ครับ
ต้น ลอหั่งซงหรือสนใบพายเป็นไม้ทรงต้นสูงๆนะฮะสี่เมตรห้าเมตรก็ใส่ได้มันก็จะได้สมส่วนกับกระถาง
อ่าตอนนี้มีวงกลมวงรีแปดเหลี่ยมลึกแปดเหลี่ยมตื้น
นะครับ แล้วก็มีหกเหลี่ยมอีกครับอ่าหกเหลี่ยมก็จะคล้ายๆนี่แต่มันมีหกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมอีก แบบไหนเป็นที่นิยมมากที่สุดฮะ
อ่าถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นประเภทบอนไซเนี่ยนะฮะบอนไซนี่ก็จะเป็นกระถาง
ในตลาดต้นไม้
บงลีใช้เยอะที่สุด ซึ่งเป็นมาตรฐานของบอนไซเลยบงลีกับสี่เหลี่ยม
ชวนชมเหมือนกัน
ชวนชมส่วนมากก็จะเป็นกระถางแปดเหลี่ยมหรือวงกลม
อ๋อ
เพราะว่าไม้ ชวนชมนี้จะเป็นไม้ออกค่อนข้างกลม
อ้วนๆหน่อย
อ้วนๆหัวใหญ่ๆนะฮะต้องอยู่ในแปดเหลี่ยม
อืม
หรือวงกลมนะครับประมาณนี้
ครับจะเหมาะกับเขามากกว่า
ครับ
พูดถึงแบบไปแล้วอยากรู้ราคาบ้าง มีเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่ถูกสุดจนถึงแพงสุดเท่าไหร่ครับ
ที่ร้านทำมานะฮะถูกสุดก็ใบเล็กๆจิ๋วๆก็ตกอยู่ที่ใบหนึ่งก็สองร้อยประมาณ
สองร้อยเท่านั้นเองเป็นวัสดุเดียวกัน
ครับ ใช่ครับเหมือนกันเลย
อ๋อไม่ได้ว่าลดกลายเป็นดินเผานะ
ไม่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 วัสดุตัวนี้เลยนะแต่มันย่อขนาดลงมานิด
ยังเป็นแบบว่าโครงเหล็กซีเมนต์เหมือนเดิมเจาะรูแบบเดิมแต่ขนาดเล็กลงแล้วใหญ่สุดแพงสุดเท่าไหร่ครับ
ใช่ ครับ มันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะจริงๆแล้วราคาสองร้อยนี่ก็จะมีสองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยไปเรื่อยๆนะฮะถึงหลักพัน พันหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้ามีทุกราคาเลยจนถึง สองพัน เหมือนกันครับไล่ step ไปเรื่อยๆจนถึงหลักสูงสุดก็ร่วม สามหมื่น
สามหมื่น
ครับแล้วก็
อยากรู้ว่าสามหมื่นมันเป็นยังไงอะช่าง
สามหมื่นเนี่ยก็จะเป็นกระถางค่อนข้างใหญ่นะฮะใหญ่ต้องใช้รถเครนเพื่อการขนส่งเพราะมันใหญ่
กี่เมตรได้ครับ
เกือบสามเมตรครับที่ใหญ่
สามเมตรโอ้โหกว้างมากเลย
ครับใหญ่กว่ารถยนต์นะฮะใหญ่มาก
ต้องใช้กับต้นไม้ใหญ่มาก
ใช่บอนไซก็ขนาดใหญ่มากนะฮะรับน้ำหนักได้ ร่วมสิบตัน
นั่นคือใหญ่สุดที่ทำมา
ครับ
หนึ่งกระถางเนี่ยสมมุติเป็นกระถางใหญ่สุดใช้เวลานานขนาดไหนในการสร้างครับ
การสร้างการปั้นนี่ก็คืออยู่ในเวลาหนึ่งวันแต่ที่
วันเดียวเองเหรอ
หนึ่งวันแต่ทีนี้เราต้อง เอ่อเตรียมงานเตรียมงานก็คือเตรียมอุปกรณ์
ครับ
เหล็กที่เราจะใส่เข้าไปในกระถางเนี่ยเราต้องดูตัวเลขให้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 พอดีเตรียมไว้เลยคืองานคอนกรีตเนี่ยมันจะหยุดชะงักไม่ได้นะฮะ ของเราต้องพร้อมเพราะงั้นเราก็รวมคนรวมคนเพราะมันใบใหญ่นี่ก็ต้องใช้คนเยอะอ่ะรวมกันปั้นทั้งหมด ปั้นเหล็กที่เราเตรียมไว้นี่ก็คือจัดใส่ให้เรียบร้อยปั้นออกมาให้จบในเวลาหนึ่งวัน
อะไรนะคะ กระถางใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลาปั้นแค่หนึ่งวัน ฟังจากที่พี่แหลมพูดแล้ว คิดว่าพี่แหลมไม่น่าจะแค่โอ้อวดเราแน่ๆค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูขั้นตอนการปั้นการสร้างกระถางด้วยวันนี้จะย่อมาให้แบบรวบรัดนะครับเพราะว่าช่างเนี่ยพร้อมอยู่ทางด้านนู้นแล้วแต่ทีนี้สงสัยนิดนึงครับช่างแหลมครับแบบเนี่ยมันมีหลักๆอยู่
ครับครับ
สี่ห้า แบบแล้วถ้าลูกค้าอยากจะออเดอร์แบบที่ตัวเองต้องการเนี่ยปั้นได้ไหม
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังเลยครับหลายๆเจ้ามา เสนอหรือมาแนะนำให้เราปั้นทำกระถางให้เนี่ย เราทำได้นะ
นอกเหนือจากนี้ก็ทำได้
ใช่ครับแต่เสียดายงานที่เห็นอยู่นี่มันแค่นิดนึงส่วนหนึ่งนะครับ
ที่เหลือขายไปหมดแล้ว
มันก็มีหลายอย่างนะฮะมันมี ลายหินแกรนิตก็มี
โอ้
ที่เราทำนะฮะขนาดใหญ่อ่างน้ำขนาดใหญ่ๆ นะฮะอ่างบัวใหญ่ๆนี่เป็นหินแกรนิตนะฮะลายหินแกรนิต
แปลว่าเอาไปใช้เป็นอย่างอื่นนอกจากกระถางต้นไม้ก็ได้
นะครับ อ่างบัวขนาดใหญ่อ่างน้ำผุดน้ำพุนะครับมันมีมันมีมากที่นี่คือ ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เกือบหมดเลย
เป็นวัสดุเดียวกันอยู่แล้วแค่เปลี่ยนแบบเท่านั้นเองสีเสืออะไรก็คือตามสั่งได้หมด
ได้ครับได้ได้ได้
โอ้โห ว่าแล้วก็ไปดูขั้นตอนเลยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ผมเห็นช่างเนี่ย standby รออยู่ตรงนั้นแล้วแล้วเหมือนจะเป็นแบบเหมือนโรงงานนะ
ครับครับ
เรียกตรงนั้นเป็นโรงงานย่อมๆแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูขั้นตอน step by step กันว่ากว่าจะมาเป็นกระถางที่เห็นตรงนี้เนี่ยมันเริ่มต้นยังไงและทำอะไรบ้างไปชมกันครับ
เอาละค่ะ ไปดูกัน ที่บอกว่าไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังเนี่ยจริงไหม การทำกระถางขนาดใหญ่ไซส์ยักษ์แบบนี้ทำกันยังไง ตามพี่ตูนและพี่แหลมไปดูกันเลย
มาครับมาดูขั้นตอนการผลิตกระถางกันเริ่มตั้งแต่กระบวนการอะไรฮะอันนี้เอาทรายมาทำอะไร
เริ่มต้นนะครับเราก็จะ ตั้งแม่พิมพ์สมมติว่ากระถางใบนี้ ขนาดแปดสิบเซนติเมตรเราก็จะตั้งให้ได้แปดสิบเซนติเมตร
ครับ อ๋อเหมือนวงเวียนอันนี้นะ
ใช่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 อ่าใช่อ่าแปดสิบเซนแล้วก็เอาทรายมาตบมากองให้เป็นรูปทรงของกระถางคือเป็นไส้ในนะครับ
อันนี้คือขนาดแปดสิบเซน แปลว่าเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้มันขยับได้ถูกไหมฮะ
ได้ครับไปยันนี่ก็ร่วมสองเมตรนะเพราะว่าก้านนี้มันก็ยาวเกือบเกือบเมตร
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ต้องใช้แม่พิมพ์อื่น
ใช่ถ้าอันนี้คือกระถางขนาดเล็กที่เราทำถ้าใหญ่เราก็ขยายแป้นนะครับอ่าตบทรายให้ ให้ได้รูปให้สวยก่อน
เมื่อกี้เนี่ยระหว่างทำเห็นน้องเขาจะตบตบตบไปด้วยอย่างเงี้ยเขาตบอะไรกัน
ตบเพื่อที่จะให้ทรายมันให้มันแน่นแน่นคือเวลาเราขึ้นปูนขึ้นอะไรเนี่ยไม่มันจะไม่ยุบ
อ๋อ
นะถ้ายุบเสร็จมันก็ข้างในมันก็ไม่สวย
ข้างในนี่คือทรายอย่างเดียวเลยเหรอฮะ
ทรายอย่างเดียวครับทรายอย่างเดียว
โหทำจนแน่นขึ้นรูปเป็นแบบขนมเค้กเลยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วยังไงต่อฮะหลังจากได้รูปแล้ว
อืม อ่าหลังจาก อ่าพอขึ้นทรายเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเราก็จะเปลี่ยนใบใบ ใบใบ ปาดทรายเนี่ยเป็น ใบปาดปูนแล้วอีกอีกแบบหนึ่ง
อันนี้คือใบป่าทราย
เป็นรูปใช่ใช่นะแล้วก็รูปทรงซึ่งน้องเขาจะเตรียมไว้น่าจะเป็นใบนี้นะครับ ก็มีมีมีเนี่ยประมาณนี้นะฮะ
ครับ
รูปกระถางก็จะออกมาประมาณนี้
แล้วพอได้ทรายเสร็จเราเทปูนลงไปเลยเหรอฮะ
อ่าใช่ครับค่อยๆปั้นขึ้นไปรอบแรกก่อน รอบแรกก็น่าจะเป็น เป็นคอนกรีตหยาบๆนะฮะเป็นคอนกรีตหยาบ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งคือขึ้นรูปทราย
ๆครับครับ
ขึ้นรูปทรายแล้วก็เกลี่ยปาดให้มันได้ทรงโค้งตามที่ต้องการแบบที่น้องก็กำลังทำอยู่ตอนนี้นะฮะอันนี้กำลังทำอะไรต่อฮะขั้นตอนต่อไป
ครับครับ อ่ามีการจะตั้งจะตั้งแบบจริงแล้วฮะ
แบบจริงคืออะไรอยากให้ช่างอธิบายนิดนึง
เนี่ยฮะตรงนี้เราขึ้นทรายแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าขึ้นทรายแล้วเดี๋ยวจะเอาแบบจริงก็คือแบบตัวนี้ เอาไว้แต่งเนื้อปูนเนื้อเนื้อกระถาง
อืม
ให้ให้เป็นกระถางที่สวย
อันนี้เป็นขั้นตอนที่จะลงปูนแล้ว
นะครับ ใช่ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูขั้นตอนการทำไม่เยอะเท่าไหร่ แต่แฝงไปด้วยเทคนิคและต้องใช้ความชำนาญมากจริงๆค่ะ ขั้นแรกจะต้องเอาทรายหยาบมาขึ้นรูปทรงให้เป็นกระถางตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นทรงวงกลม วงรี หรือแปดเหลี่ยม ซึ่งพี่แหลมการันตีว่าทำได้หมด ต่อไปขั้นที่สองก็นำปูนมาหล่อและคอยปาดให้เรียบร้อยสวยงาม
ผสมปูนนี่ขั้นตอนแบบตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่บ้างยังไงครับ
ก็เอาน้ำใส่เอาก็ผสมปูนธรรมดา
ผสมนานแม้กว่ามันจะขึ้นรูปตรงนี้ได้
ไม่นานครับ
อ่าก็ผสมปูนทรายน้ำเข้าด้วยกันนะฮะอันนี้คือขั้นตอนการทำงานจริงเลยนะครับ
ส่วนขั้นตอนที่สามจะนำเหล็กเส้นมาเสริมกับปูนค่ะ
หลังจากเหล็กรัดเรียบร้อยเพื่อความแข็งแรงแล้วลงปูนเกลี่ยเนียนกริบเพื่อความสวยงามแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
อ่าก็ปล่อยให้กระถางแห้งนะครับแห้งได้ประมาณสักหนึ่งวันนะ
โอ้หนึ่งวัน
เราก็ อ่าหนึ่งวันถึงจะ
ต้องตากแดดไหม
ไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้องก็คือให้เขาอยู่อย่างนี้นะครับพอได้เวลาปุ๊บแล้วเขา ก็จะยกออกมา
อืมยกไปแบบที่เราเห็นตรงนั้น
ยังครับยังครับเอาออกไปผึ่งแดดไว้สักน้อยนึงก่อนนะแล้วก็จะทำการเจียตกแต่งขอบกระถางนะฮะคล้ายๆอย่างนี้มันจะมันจะไม่เสร็จนะ
มันจะมีส่วนเกินอยู่
เห็นไหม อ่ากระถางมันจะไม่เสร็จเลยก็คือจะต้องใช้ลูกหนู นะฮะเจียตกแต่งให้เรียบร้อยตัดขอบให้สวย นะแล้วก็เอาไปบ่มน้ำเอาไปแช่น้ำ
บ่มน้ำคืออะไรฮะ เพื่ออะไรครับขั้น
เพื่อเอ่อให้ปูนมัน ให้ปูนมันแข็งอะนะฮะ
เซ็ตตัวเงี้ย
ใช่เออตามหลักของเนี่ยฮะก็จะเอาไป ให้ปูนมันแข็งหลังจากนั้นเราก็จะเอามาแต่งด้วยน้ำปูนอีกทีหนึ่ง
อืม
จุดที่มันบกพร่องอาจจะเกี่ยวอาจจะมีรูนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะคือนะ เอาให้เรียบร้อยให้สวยให้สมบูรณ์
ทีนี้ก็จะเป็นกระถางแบบลอฟลอฟก่อนเป็นปูนเปลือย
ทั้งใบ ใช่ใช่ใช่
แล้วลงสีตอน
และทีนี้การลงสีเราจะเอาไปต้องไปผึ่งแดดนะฮะ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งเอาแดดให้คือให้กระถางไม่มีความชื้น
นานไหมรอบนี้
แดดดีๆนี่ก็คงไม่นานนะฮะประมาณสามชั่วโมงเนี่ยตากแดดกระถางจะอุ่นๆร้อนๆเนี่ยนะฮะ เราถึงทำการลงสีหรือพ่นสี
เมื่อเราขึ้นรูปกระถางเรียบร้อย และปูนที่ถูกเสริมด้วยเหล็กเส้นนั้นแห้งแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะนำกระถางไปลงสีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะ แล้วถ้าแดดดีๆ สีก็จะแห้งเร็วค่ะ งานก็จะเสร็จไวพร้อมขายให้กับลูกค้าแน่นอน
นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้น้องๆช่างทำงานกันต่อเราไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่ากระถางที่เราเห็นเนี่ยอยู่กับต้นไม้จริงๆแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนไปดูกันตรงนู้นครับ เท่าที่สังเกตอย่างหนึ่งครับช่างแหลมปกติในกระถางต้นไม้เราจะเห็นอ่ะแปดเหลี่ยมบ้างทรงกลมบ้างวงรีเนี่ยเห็นน้อยมากเพิ่งมาเห็นที่นี่แหละ
กระถางวงเลียนะครับส่วนมากเนี่ยทางกลุ่มของผู้เล่นบอนไซเนี่ยเขาจะใช้วงรีเป็นหลักนะฮะบอนไซนี่วงรีนี่เป็นหลักเลยคือได้ใส่ไม้แล้วก็จะไม้ก็จะสวยก็จะโดดเด่นนะครับ
ปกติเวลาสร้างอ่ะแกนมันเนี่ยมันก็จะวงเป็นวงกลมเหมือนวงเวียนอย่างเงี้ยวงรีนี่มันต้องมีแกนที่พิเศษกว่าอย่างอื่นไหม
ใช่ครับวงรีเนี่ยมันจะมีเครื่องมือพิเศษตัวหนึ่ง ซึ่ง ทำให้เป็น วงรีหรือ
เฉพาะ
ใช่ฮะหรือทำได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับเครื่องมือพิเศษที่เราจะสร้างมันขึ้นมาเราจะทำให้มันเป็นรูปทรงแบบไหนก็ได้
ครับ
นะฮะเราจะใส่เข้าไปใส่ curve ตัวนี้เข้าไป
อืมเป็นตัวจัดรูปแบบมันตอนแรกสุด
ใช่ครับใช่
กระถางหนึ่งใบเนี่ยต้องใช้คนงานสร้างประมาณกี่คน
ถ้าเป็นใบเล็กๆนะฮะเราก็จะให้ช่างเนี่ยเขาดูแลคนละใบไปเรื่อยๆนะหลังจากนั้นถ้าเป็นกระถางขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเนี่ย
อย่างสามเมตร
อย่างสามเมตรเนี่ยเราจะต้องใช้คนเยอะ
ครับ
นะคนเยอะหมายถึงแต่การปั้นเนี่ยก็คือต้องกระชับให้อยู่ในวันหนึ่ง นะฮะวันหนึ่งก็คือปูนนี่ต้อง บริหารปูนให้ดีนะฮะถ้าจะปล่อยปูนทิ้งไว้ให้เกินชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเอามาใช้ ไม่ได้เราไม่ทำ
เสียสภาพ
ปูนตายหมดอ่าเสื่อมคุณภาพนะครับ
แตกมันจะอะไรไป
ใช่ใช่ เราถึงเตรียมงานให้พร้อมเตรียมวัสดุให้พร้อมหน้างานต้องพร้อมคนต้องพร้อม หลังจากนั้นเราก็จะได้ลงมือช่วยกัน แปดคนเก้าคนลุมเลยใบใหญ่นะฮะ
ให้จบในวันเดียวให้ได้
ให้จบในวันเดียวคนละไม้คนละมือนะฮะเราจะแบ่งเวลาเราจะ แบ่งหน้าที่แต่ละคนให้ รับผิดชอบตรงนั้นตรงนี้นะทีมเหล็กก็เตรียมไว้ช่างเหล็กช่างเชื่อมเนี่ยขึ้นปูนเสร็จปุ๊บ
แบ่งหน้าที่เลย
โครงสร้าง โครงสร้างเหล็กช่างเหล็กเข้าไปเลย ไล่ต้องทำเวลาให้ดีที่สุดทำให้เวลาให้เร็วที่สุด
เคยไม่ทันไหมฮะ
นะฮะ ไม่มีครับ
เหรอ
ไม่มีเราต้องเอาให้จบ
ยี่สิบปียังไม่เคยมีวันไหนไม่จบในวันเดียว
ครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ เราได้ยินพี่แหลมพูดมาตั้งแต่ต้นรายการว่าทำงานมาตลอด ยี่สิบ ปี ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่จะทำงานส่งไม่ทัน และตั้งใจทุกครั้งว่าต้องเสร็จภายในวันเดียว ด้วยการบริหารจัดการทำงานที่ดี ทำให้กระถางศิริวรรณมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาว่าจ้างให้ทำกระถางจำนวนมาก
เมื่อกี้ช่างแหลมบอกว่าไม่เคยไม่ทันเวลาเลยเพราะทุกอย่างมันต้องแข่งกับเวลา
ครับ
แล้วทำมา ยี่สิบ ปีเนี่ยธุรกิจกระถางต้นไม้เนี่ยเคยมีอุปสรรคอะไรบ้าง
อุปสรรคมันก็มีหลายอย่างนะครับหลายอย่างก็ หลักๆเนี่ยที่เรามีปัญหาก็คือ เรื่องสภาพอากาศนะครับ ถ้าอากาศชื้นเนี่ยการปั้นกระถางก็จะล่าช้า
อย่างวันนี้ที่มาถ่ายเนี่ย
อ่านั่นแหละ
ฝนตก
อ่าสมมติว่าเราทำกระถางช่างทำได้วันหนึ่งเนี่ยห้าใบอย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าอากาศอย่างเงี้ยชื้นๆเงี้ยวันหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ
โอ้แล้วท่านหน้าฝนอย่างนี้ตกหลายๆวันติดกันทำไงอ่ะ
ถ้าในส่วนของงานปั้นเราก็ต้องยอมนะครับเพราะสภาพอากาศเป็นอย่างนี้นะฮะทั้งที่เรา กระทบเรื่องงานปั้นแล้วก็งานพ่นสี
คือมันก็จะเป็นทอดๆ
ใช่คือพ่นสีเนี่ยเราต้องใช้อากาศท้องไทยธรรมชาติใช้แสงแดดเผากระถางให้มันมีความร้อนไล่ความชื้นงานพ่นสีออกมามันถึงจะสมบูรณ์แล้วก็สวยงามไม่มีเชื้อลงเชื้อรา
ก็อุปสรรคคือความล่าช้าจากสภาพอากาศมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
นะครับ ใช่ นั่นแหละ ส่วนมากก็จะไม่มีนะเราเราจะยอม จำนวนให้ฟ้าดินนี่แหละ
การขนส่งต้นทุนแรงงานอะไรมีบ้างไหม
อ๋อ ขนส่งเนี่ย
เพราะมันใหญ่อะมันขนส่งน่าจะยากนะฮะ
ตอนนี้ ผมว่าใหญ่นี่จะง่ายกว่าใบเล็กนะฮะคือใบใหญ่เนี่ยสมมติว่า
อ้าวเหรอ
สัก ขนส่งเนี่ยมันต้องมีเครื่องเครื่องมือนะฮะมีรถ ยกมีรถเฮียบมีรถเครนนะครับยก
มีเครน
ง่ายครับนะฮะใบใหญ่อย่าไปคิดว่ามันยากนะ
แล้วใบเล็กยากยังไงครับ
ยากก็คือมันมันหลายใบไงก่อนที่จะซ้อนก่อนที่จะแพ็คมันยิ่งช้ายิ่งยาก
งานละเอียด
งานละเอียดต้องแพ็คอย่างดีนะฮะต้องซ้อนกันให้ได้นะครับ
เพื่อให้มันสภาพสวยงามที่สุดถึงมือลูกค้า
ใช่ครับ
งั้นอีกคำถามหนึ่งผมอยากรู้คนจะทำธุรกิจกระถางต้นไม้ได้เนี่ย ต้องรู้จักต้นไม้ดีแค่ไหนครับ
ถ้าจะให้สมบูรณ์แบบก็ต้องต้องดีนะครับ ต้องดีบางทีนะฮะลูกค้าที่โทรศัพท์มาสั่งของเนี่ย เขาเพิ่งหัดเลี้ยงหัดเลี้ยงต้นไม้ เราต้องถามเขาว่าคุณเอาไปใส่อะไรครับ
มีอะไรบ้างที่เพิ่งหัดเลี้ยงแล้วเขาโทรมาปรึกษา
อืม อ่าเขาก็บอกว่าผมจะพอดีผมได้บอนผมได้บอนไซมาต้นหนึ่ง หรือได้ชวนชมมาต้นหนึ่งผมอยากได้กระถางหรือได้มาสิบต้นแล้วแต่ผมจะใส่กระถางแบบไหนบอก
ถามรายละเอียดเหมือนคุณหมอวินิจฉัย
อ่า เออถามว่าเออของผมมีประมาณนี้พี่ต้นเท่านี้เท่านั้นแล้วก็อ่าได้เดี๋ยวผม เราก็จะใช้วิธี add ไลน์ add ไลน์นะฮะ add ไลน์แล้วก็คุณส่งต้นไม้มาดิเขาก็จะไลน์ส่งต้นไม้มาโอเคเราเห็นต้นไม้แล้วก็จะส่งรูปกระถางกลับว่าเหมาะสำหรับ ต้นเนี้ยเหมาะละเอาแบบนี้ขนาดนี้ไปใส่
อ๋อ
อ่าส่วนมากมือใหม่เขาก็อ๋อโอเคพี่ก็จัดมาเลยอะไรเนี่ย
เราไม่ได้แบบว่าสั่งปุ๊บส่งปั๊บต้องทำความรู้จักสักนิดก่อน
ครับ
เอาไปปลูกแบบไหนยังไงถึงจะเหมาะ
คนที่ทำกระถางต้นไม้ขาย ไม่ใช่แค่ต้องเชี่ยวชาญการทำกระถางอย่างเดียวนะคะ ต้องเป็นคนรู้จักต้นไม้ด้วย ต้นไม้แต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แบบไหนเหมาะกับกระถางแบบไหน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งพี่แหลมของเราเนี่ยรู้ลึกรู้จริง
อยากให้ช่างแหลมแนะนำนิดหนึ่งอ่ะเช่นอย่างต้นเนี้ยกระถางมันจะต้องมีลักษณะแบบไหนถึงจะเหมาะกับลำต้นใบดอกยังไงฮะ
อ๋อ
รีวิวให้เราฟังหน่อยครับ
ครับได้ครับคือไม้ต้นนี้เป็นชวนชมนะฮะสายพันธุ์เพชรบ้านนานะครับซึ่งลักษณะก็จะโชว์ ลำต้นแล้วก็โชว์รากนะฮะการโชว์รากเนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีกระถางค่อนข้างใหญ่เพื่อที่จะเอาเหยียดรากเข้ามาให้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็กระถางที่ เราจะใช้ให้เหมาะและให้ดูให้สวยงาม ก็คงจะเป็นกระถางแบนๆประมาณนี้นะฮะเป็นกระถางแบนๆเพื่อที่จะ ลดอัตราเสี่ยงในการเน่าดินเยอะๆเนี่ยไม่ได้นะฮะเราต้องดูไม้ทรงนี้ก็จะเหมาะกับกระถางประมาณนี้นะฮะหลักของบอนไซเนี่ยเขาต้องวางอยู่ เป็นไม้โชว์ความสวยงามใช่ไหมฮะ เหมือนไม้ต้นนี้เหมือนกันถ้าเราไปวางไว้กับพื้นเนี่ยการที่จะดูไม้แน่นอนเราต้องนั่งดูต้องก้มต้อ้ง
โอ เข้าใจแล้วจะได้ดูระดับนี้ได้สายตา
เนี่ยคือ อ่า เขาเลยต้องให้ยกมันขึ้นมา
ดูเชฟมัน
อ่าดูได้ดูไม้ได้อย่างเงี้ยเราเดินดูไม้เห็นทุกส่วนเลยอ่าได้ทุกส่วนเลยครับไม่ต้องไปโค้งงอไม่ต้องไปก้มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม้พวกนี้ ก็เป็นไม้ที่ เป็นไม้โชว์นะฮะพวกบอนไซพวกชวนชมเนี่ยเป็นไม้โชว์ นะฮะมันต้องยกขึ้นมาสูงหน่อย
ให้เกียรติหน่อย
เออเหมือนกับว่าเฮ้ยไปตั้งไว้อย่างนี้มันดูยังไง ดินหรืออะไรเลอะเทอะเปื้อนหมดไม้บางต้นนี่นะครับไม้อย่างนี้บางต้นเนี่ย
ครับ
ต้นนี้สามแสนนะฮะ ต้นนี้ไม่ใช่นี่นะฮะสามแสนนะ
อันนี้ว้าวยิ่งกว่ากระถางอีก
<laughs> อันนี้สามแสนนะฮะดูคือมาวันมามาวันนี้เขายังไม่ยังไม่ได้โชว์ดอกจริงๆแล้วเขาคือเป็นราชาของชวนชมนะนี่คือเพชรบ้านนา นะฮะ
ดอกที่เริ่มตุ่มๆเนี่ยเหรอ
อ่าใช่เนี่ยมันจะแทงดอกออกมาเนี่ยตอนนี้มันจะเข้าหน้าหนาวไม่ใช่ฤดูกาลที่เขาให้ดอก ตอนที่เรามาได้จังหวะที่เขามีดอกเนี่ยเขาจะดอกเต็มต้นเลยนะฮะ
หน้าไหนฮะ
หน้าเขาจะปีหนึ่งเขาจะมีดอกอยู่ประมาณสองหรือสามรอบ
อ่ะสุดท้ายแล้วฮะอยากให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยเคล็ดลับความสำเร็จในการทำสิ่งเดียวมาอย่างยาวนานทำกระถางต้นไม้อย่างเดียว ต่อเนื่องมาถึงยี่สิบปีอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้ช่างแหลมมีวันนี้ได้ครับ
ผมว่าการพัฒนานะ กระถางเนี่ย มันจะจบอยู่ที่เดียวไม่ได้นะครับเราต้องพัฒนาขึ้นมาในเรื่องของคุณภาพนะฮะแล้วก็เราเราต้อง ตอบโจทย์ให้ทางลูกค้าแล้วก็ต้นไม้ได้ด้วย อย่างเช่นกระถางวงลีนะฮะ เราสามารถทำได้ทุกขนาด ทุกตัวเลขนะฮะกว้างคูณยาวคูณลึกตามที่ลูกค้าต้องการ นั่นคือลูกค้าไม่ไปไหนฮะ คือสั่งมาที่นี่จบหมดเลย ไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว นะฮะเราตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้นะ
ทำตามโจทย์และพัฒนางานไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดเพราะเพราะเทรนด์ของต้นไม้เนี่ยต้องบอกว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับใช่
ปีนี้ต้นนี้ฮิตปีหน้าอาจจะเป็นต้นไม้ประเภทอื่นแคคตัสมาอย่างอื่นมาใหม่
ใช่ครับใช่ใช่
ต้องตามให้ทัน
ตามให้ทันครับที่จะอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วนะผม
นี่มันกระป๋องสีนี่ช่าง
ถูกครับ ผมต้องใส่กระป๋องสี ไม่
ทำไมอ่ะ
ผมเวลาที่จะทำกระถางสวยๆนะขนาดสวยๆแล้วมาใส่ต้นไม้ ซึ่งไม้ต้นนี้มีคุณค่านะฮะไม้กลุ่มสัตว์เนี่ยมีคุณค่ามากเลยนะมีมีเป็นไม้ เป็นไม้ที่มีราคาเป็นไม้ที่มีคุณค่า
นี่คือคือต้นอะไรแล้วมีคุณค่าแบบไหนบ้างครับ
ต้นนี้นะฮะเป็นต้นเขาเรียกภาษาจีนเขาเรียกว่าหล่อหั่งสง
ไม่ใช่หรอของกล้วยนะ
นะฮะ ไม่ไม่นี่คือหล่อหั่งสงเป็นไม้มงคลซึ่งชาวจีนเนี่ยนิยมเอาไปปลูกไว้ในบ้าน นะฮะแล้วก็ เอามาทำบอนไซเนี่ยสวยมากนะฮะซึ่งมีราคา
แปลว่าช่างนี่ไม่มีเวลาทำกระถางเองถึงขนาดต้องเอากระป๋องสีมาใส่คิดดูว่ายุ่งขนาดไหน
ถูกต้องครับ ถูกครับ ทั้งปีครับ <laughs> เสียดายนะอยากจะให้มีกระถางสวยๆใส่ไม้กลุ่มนี้นะฮะมันจะสวยมาก
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอล็อตมีตำหนิค่อยเอามาใส่ตรงนี้ <laughs> เพราะว่าเอาของให้ลูกค้าก่อนนะฮะเอาวันนี้ขอบคุณมากๆช่างแหลมครับที่แหมเรียกว่าเปิดบ้านเปิดโรงงานต้อนรับรายการของเราอธิบายแบบละเอียดยิบถึงขั้นตอนการทำกระถางกว่าจะมีวันนี้นะครับขอบพระคุณมากๆคร
ครับครับ คัรับ
บ ส่วนคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราวันนี้ไม่ทันนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี กับฟังรู้ดูว้าวที่เดิมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมตูนวรัตน์และช่างแหลมขอตัวลาไปพร้อมกันขอบคุณทุกการรับชมและสวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ